สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนเย็นวันเสาร์นะครับ บรรยากาศดีดีนะครับ คุณลูกค้าก็เข้ามาจัดชุดเครื่องเสียงจากทางร้านเรานะครับ เป็นชุดสี่คูณสี่ตัวนี้เลยนะครับ ราคาแค่แสนนิดๆเฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรออู้พระเจ้า ไม่อยากจะเชื่อนะครับไปได้กลาง สี่ ใบนะครับ แล้วก็จะเป็น sub เบสอีก สี่ ใบนะเบส สิบแปด บี พันนะครับกลางก็จะเป็นกลาง สิบสอง ไลอาเล่นะครับดอกที่เราใช้กลางก็จะเป็นสเปคไฟเตอร์ไว้พันนอกพันในนะอัดได้เต็มที่ครับไม่ต้องกลัวไว้ฟังนะครับแล้วก็จะมี T-bar ด้วยนะครับดอกที่เราใส่ บี พันก็จะเป็นดอกซับอินซีซีรีส์สองนะครับไม่ว่าจะใส่ตู้หน้าเปิดหรือว่า บี วี หน้าปิดก็โอเคเลยครับดอกตัวนี้ สู้ตายครับตัวนี้อุ้ยเสียงดีมากนะครับเถ้าแก่ผมก็แนะนำคุณลูกค้านะครับเพื่อแบบว่าให้ลูกค้าดูให้ได้ไซส์แบบว่าให้เป็นเราต้องแบบว่าชี้แจงรายละเอียดแบบว่าอู้ครบชุดนะครับแบบว่าไม่ต้องกลัวเล่นไม่เป็นนะครับถ้ามาที่บริษัท เอ เอส Power Tech เรานะครับเราจัดให้รู้หมดทุกอย่างนะครับสอนจนหมดเปลือกครับไม่กักไม่อะไรมันไว้แล้วสอนให้หมดเลยนะครับนี่เลยครับ power ที่เราใช้ขับเบสสี่ใบก็จะเป็น power เอฟ บี สองพันสี่ นะครับเราใช้ power ในการขับกลางก็จะเป็น เอ เอส หนึ่งพันหกร้อย นะครับกับกลางอีกสี่ใบนะครับโอ้โหเราแบบว่าสวยมากนะครับตัวนี้ราคาแค่แสนนิดๆเฮ้ยมันได้ขนาดนี้ด้วยเหรอเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เลยด้านหลังก็เราก็จะกลางลิงก์กลางนะครับเบสลิงก์เบสนะครับนี่เห็นไหมเบสลิงก์เบสอย่างนี้เลยนะครับปิดไปอีกหนึ่งชุดพี่ๆน้องๆโอ้ หวานเจี๊ยบนะครับถ้าพี่ๆน้องๆดูมาถึงตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนเด้อ